อันนี้คือเป็ดอี้เหลียงนะคะ ที่ป้าเลี้ยงไว้ประมาณห้าสิบกว่าตัว ทั้งตัวผู้ตัวเมียนะคะ ป้าไม่ได้อยู่บ้านหลายวันก็เลย จะมาดูไข่เขาซะหน่อย เพราะว่าไม่ไม่ไม่มีคนเก็บให้ อันนี้คือไข่เป็ดอี้เหลียงนะคะ เป็นไข่เป็นเป็ดที่ไข่ดกมากๆเลยนะคะคือเขาก็ไข่ให้เราทุกวันแหละ เนี่ยค่ะ อันนี้คือรังหนึ่งนะ ส่วนตัวนี้ก็อีกรังหนึ่งตัวนั้นน่าจะเยอะอยู่ แต่เขาฝังไว้ แล้วก็จะมีอีกรังหนึ่งเนาะเดี๋ยวพาไปดู สำหรับ เป็ดอี้เหลียงนะคะ แล้วก็นี่ เบี้ยใบหลายทางก็มีอยู่ในป่าก็มีนะคะ เราจะต้องไปหาเก็บเอาอีก เดี๋ยวจะดู เดี๋ยวไปดูอีกคอกหนึ่งดีกว่า นู่นอีกมุมหนึ่งอยู่ตรงนู้น เนี่ยค่ะ อันนี้คือสี่วันนะคะ ได้เยอะมากๆ เป็ดอี้เหลียงเป็นเป็ดที่น่าเลี้ยงค่ะ ไข่ดีไข่ดกแล้วก็โตไวด้วย แล้วก็เลี้ยงง่ายค่ะ อย่างของป้านะคะ เลี้ยงแหนแดงอะซอลล่าไมโครฟิลล่าผสมกับ หัวอาหารแล้วก็ลำให้เขา อาทิตย์หนึ่งก็ใช้อาหารประมาณหนึ่งกระสอบนะคะ ซึ่งก็ถ้าทำเป็นไข่เค็มหรือขายเป็นไข่อะไรเงี้ยก็ถือว่าคุ้มค่าแล้ว และที่สำคัญที่สุดก็คือเราเลี้ยงเองเอาไว้กินเอง อันนั้นคือกำไรสูงสุดค่ะ โอเค